มาไอ้เหี้ย กูมีร้อยห้าสิบกล่องไอ้สัสแม่งเฮ้ยเรามาดูเลทกันดีกว่า
เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เปิดทีละหนึ่งชิ้นนะ
บัญชีพิเศษบูสว่าไป
ของต้องอืม
ก็เนี่ยกูกูมีอยู่แล้วอะอ่ะกูมีอยู่แล้วอะ
โอ้มึงได้มึงได้ไปตั้งหลายคันนะเนี่ย
อ่ะกูอยากได้ ไอ้นี่นะทรุมสาม ที่จริงในชีวิตจริงมันชื่อทุมสามเนี่ยแต่ วอลเกมมันเอาไปเปลี่ยนชื่อแล้วเปลี่ยนปืนนิดหน่อย แล้วก็กูอยากได้ Object Cut แต่กูจะชอบเรียกแม่งว่า
อืม
Curse เฮียมัน ใช่แล้วก็ ดับเบิลยู แซด หนึ่งหนึ่งหนึ่งเวอร์หก ก็กูก็อยากได้ส่วนอีกคันนึงมันเป็น รถย้อมแมว skin unique เออนั่นแหละมันชื่อมิว วันวาเลนไทน์เนาะ
เอ้าเขา collab กับบัตเตอร์แบร์
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เออช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยหาโอกาสกดห้าก่อนแล้วกันไม่เสียเวลาเราไปดีกว่าน้องถ้าได้รถมันจะเป็นเอฟเฟกต์สีฟ้าเว้ย เออ
อืม
อืมอืมโอ้ได้ลายเหรอวะเชี่ย ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ โอ้ยลายรัวๆ ไปครับถึงร้อยสี่ห้าเดี๋ยวเราลองเปิดที่ห้าแล้ว กูคงไม่นั่งมากดมืองี้งี้หรอก เฮ้ยอย่างงี้เอ้า เชี่ยแหลกๆแบบนี้ โอ้
ซื้อมาเท่าไหร่
ก็ตีไปสี่พันสี่พันสี่กว่า
กี่บาท โอ้
แพงมากคลิปนี้เขาไม่ได้สปอนกูกูสปอนเขาไอ้เหี้ยจบ
อันนี้การันตีเลยป่ะเนี่ยว่าจะได้รถคันหนึ่ง
อืมมันได้ร้อยห้าสิบก็ตีสามกล่องกูต้องไปเสี่ยงไม่ใช่แต่กูอยากได้ของใหม่ๆอ่ะกูไม่อยากได้ของเก่า
อ้าวเนี่ยได้รถเลยเอาไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ บูส <laughs> ไม่ฟ้า มึงฟ้าให้กูหน่อยก็ได้นะ เดี๋ยวดูเอฟเฟกต์ฟ้าดิ อืมอย่างนี้เหรอวะไม่มีอะไรที่มันพิเศษเลยเหรอวะเนี่ย
อืม การันตีทุกห้าสิบกล่องเหรอวะ
ใช่ห้าสิบกูเลยซื้อมาสามมันขออะไร โอ้โห ไอ้เชี่ยถ้าเป็น Object Cut ออกมานั้นกูก็พออุ่นใจอยู่โอเคไม่เป็นไรมันเป็นคันใหม่อยู่ ออกเธอไม่ออกเฮีย โอ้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  ฟ้าไม่ฟ้า ไอ้ บี เอล กูไม่ได้ต้องการอะไรมากขนาดนั้น กูแค่อยากได้ Object Cut
การันตี
โอ้ my
เอ้ยเมื่อกี้ตอนเมื่อกี้ตอนการันตีมันเปลี่ยนกล่องสีฟ้าก่อนมึงเห็นไหม
ไม่เห็นวะเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยดูใหม่อย่าไปมีเอล โอ้โอเค โอ้ยเฮียกูต้องไปลุ้นอีกห้าสิบเหรอวะกูเหลืออะไรวะ ไม่เออ โอ้ยเฮียคันที่กูอยากได้ไปมึงต้องมาเป็นนี้อีกแล้ววะ ทำไอ้ห่าเออกูก็
เดี๋ยวได้รถบัตเตอร์แบร์ไป
รถรถมันก็มันก็ดีแหละแต่มัน อ๋ออะไรวะเฮีย ยังไงกูก็มาขนาดนี้กูก็คงต้องเหมาหมดเลยวะเฮ้ยฟ้า โอ้ กูดูว่าฟ้าเห็นแม่งจะเปลี่ยนอะไรแม่งขยับเปลี่ยนเปลี่ยน โอ้แม่งสี่สิบห้าฟ้าไหม เอ้ยฟ้าน้องรักเฮียเอาเรื่องคัส
เฮ้ย ได้หมดอะ
คุสคุสคุส คุสยามีเอล อ๋อ กู
เอาอย่างนี้มันก็เสียการันตีเยอะเลยหรือเปล่าอะ
กูต้องเติมต้องเติมเพิ่มอีกสิบกล่องโอเคโอเคโอเค เอ้ยแต่ถ้าเกิดมันออกก่อนกูก็กูก็กำไรนะกำไรนะเฮีย
A few moments later.
การสุดท้ายแล้ว
อ๋อต้องออกแล้วล่ะเฮียกูไม่อยากเสียตังค์ กูไม่อยากเติมแล้วเว้ย ไม่ออกอ่าเรียบ
เรียบร้อย
เอาละแต่เวลาทุกคนชักกระเป๋าเงินขึ้นมา
เติมอีกห้าสิบกล่องนะ
เอ้ยไม่ไม่ไม่เราต้องเติมอีกสิบ ร้อยหกเก้าว้าว เพย์พาวด่วนเฮ้ยเดี๋ยวก่อน กูว่าเราลองเราลองอันนี้ก่อนได้ไหม เราลองค่อยๆเปิดก่อน
เผื่อเผื่อได้
เออ แล้ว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 กล่องกูล่ะ อ้าว เอ้าเหี้ย เฮ้ยไอสัตว์
อีกเก้าชิ้น
อีกเก้าชิ้นมา อีไส้อะกูลองสุ่มห้าก่อนกูไม่อยากจะเสียตังค์เยอะเปิด ฟ้าต้องมาดิวะ โอเคจบ
เออ
<laughs> เฮ้ยเหี้ย เสียตังค์อีกแล้ว อืม เออ โอเค เฮ้ย
ไปได้เลย
เฮ้ยเฮ้ย มา เปิดหมดกระปุงไอ้เหี้ย หมดตัวละ หนึ่งสองสาม อ๋อคัสมึงอย่าไปคันอื่นเถอะโอเค เย่ได้ครบแล้ว เย่ ไหนดูโดยรวม
ไหนไปลองเล่นดิ
โดยรวมดิ ได้เงินมาหกล้านโอเค not bad แล้วก็โอ้โอ้ โอ้บูสต์อีกเป็นปีเลย